เออคิดเป็นเงินไทยแล้วก็เดี๋ยวพี่โอน
ของรอบที่แล้วพี่น้องต้องจ่ายพี่วานเท่าคนหนึ่งพี่จ่ายคนหนึ่ง
พูดเรื่องเบอร์3ให้ฟังหน่อยแม่ยังฟังไม่ทัน
อ๋อฮะ พอคิดมาว่าต้องโอนให้เท่าไหร่อ่ะโอน
เบอร์ 3 เหรอ
ใช่ค่ะ
ให้ใคร
อ๋อเบอร์3เขาตีหนักมาก อายุแค่เท่าไหร่นะ21 ปี
21เกิดปี 2000
อืม
เบอร์3มาเกิดปี2000เขาเกิดได้1 ขวบ
เป็น 99
เขาเกิดได้1 ขวบพี่หน่องก็ติดทีมชาติแล้ว คิดดูเอายังเขาต้องภูมิใจนะที่เล่นทันพวกพี่อะ
ต้องภูมิใจ
ค้างจนฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาพยายามแปลความหมายให้ได้นะจ๊ะเน็ตมันไม่ค่อยดีพี่ทำอะไรไม่ได้มันเป็นเน็ตโรงแรม ค้างหนักมากแม่โอเคแม่รู้ต้องอดทนสิทุกคน
ขวดสีแดง จุดไม่สีข้างในนะคะ
พี่ปูชอบกินข้าวผัดปูจริงไหมพี่ปูชอบกินทุกอย่างอ่ะทุกคน FIVB โพสต์ว่าน้องรัน2 ขวบแม่ติดทีมชาติใช่ค่ะ น้องรันต้องภูมิใจนะที่ เกิดทันแม่เนี่ย เขาเกิด1999ไม่ใช่เหรอพี่หน่องเขา อันนั้นน้องรัน1999อ่ะ เบอร์3เขาเกิดปี2000น้องบอก
โอเค
วันนี้กรีดคอพังเลยแม่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
นุสลาแฟนผมว่างั้น
เซ ไอจี
วิลาพาทัวร์ตอนอำลาทีมชาติทำผมร้องไห้ขอบคุณนะคะพี่ก็ร้องใจหาย
เปียโนเปียโน
พี่น้องอยู่ไหนพี่น้องอยู่นี่
ไป อันนี้ก็ มาโคโตกับ
ขอบคุณคุณบีมด้วยนะคะ
ยูทูบ
ไม่แจ้งเตือนเลยเกือบไม่ทันแม่ จริงเหรอทำไมมันถึงไม่เตือนนะเราต้องกดอะไรกดกระดิ่งเปล่า
คือบอกว่าไอ้ขวด นอนไอ้ขวด
ฝากบอกพี่หน่องบอลเร็วพี่หน่องดีงามมาก
นะคะ หนูจะเปิดให้
ขอบคุณหัวใจด้วยค่ะ
แล้วหนูจะซื้ออันใหม่ ไหนๆก็เหรียญ 100 ยูละ
ดูวิลาพาทวนแต่อีแรกจนถึงปัจจุบันน่ารักมาก
ของตัวเองพ่วงสักหน่อยแล้วกัน
ต้องเรียนสายไหนคะถึงจะติดทีมชาติ เรียนเรียนเล่นเล่น เหนื่อยไหมพี่กิฟต์เหนื่อยจ้า แม่รู้ดีเรื่องพี่รันต้องถามแม่ใช่ แม่ไม่อ่านไอจีหนูเลย อ่านอะไรอะคะส่งอะไรมาเหรอ พี่หน่องตอนผมยาวน่ารักมาก จูถิงสูงมากใช่ใช่ค่ะสูงมากๆสูงกว่าแม่เยอะ พี่หน่องสุดยอด พี่กุลกับพี่ปูใครเป็นรุ่นพี่พี่ปูค่ะพี่ปูเป็นพี่พี่กุล พี่ออนเป็นอะไรคะวันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะก็มีการเปลี่ยนตัวกันธรรมดาค่ะไม่ได้บาดเจ็บนะ แผ่นหอมติดแมสร้าน Happy Bread นะคะ Bread สะกดยังไงนะน้อง HAPPY Happy
B
B R
R T H B A R T H
B A R T H พิมพ์อย่างนี้เลยมันจะขึ้นมาเลย Happy Bread แผ่นหอมติดแมส
underscore natural โอ้บอกก็ผิด
ไม่ใช่ก็บอกว่าแผ่นหอมติดแมส
ใช่ happy bread underscore natural happy underscore bread underscore natural
โอ้ย
พิมพ์คำว่า Happy Base แหละมียี่ห้อเดียวเลยแต่มันก็ขึ้น หาดูนะคะในเน็ตอ่ะ
ซื้อไปวางไว้เฉยๆ ไม่งั้นแล้วอ่ะ อันนี้ก็กลับยากนะคอมันหักนะ คอมันจะหักเอา
อยากเห็นหน่องหน้าดูหน่องไปก่อน
อ่ะ
หน้าไม่เห็นเห็นหน่องกิฟนะ
โอ้ ก็ไม่เห็นมีแป้งใช้ขวดแพ็คสามสีเลย
นี่ นี่ดูซุปเปอร์กันทั้งวันทั้งคืนนะคู่เนี้ย
ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอคะ
ใช่
เพราะว่า
พี่เข้ามาทำกายภาพกี่ที
ชอบพี่รันไหมครับชอบนี่ไง
จะดู
มีคนพิมพ์มาแล้ว happy underscore bread underscore
เพราะว่ามีคนสั่งหนูตลอดเวลาเลยค่ะ
natural เหรอ คลิปเกาหลีน่ารักมาก
นี่หนูยังไม่เอาไปให้คุณด้วงเลือกเลยนะคะคุณด้วงพูดมา2 วันละ
เออเอาให้แกเลือกหน่อยคุณลอง
เจเจไปไหนเจเจอยู่ห้องเจเจค่ะพี่ไม่ได้อยู่ห้องเจเจนะ
What is your plan?
วันนี้ไปบีดไหมแม่ตอนนี้กายภาพกันอยู่นะคะแข่งเสร็จก็พักผ่อนกายภาพยังไม่มีใครลงไปค่ะ ขอบคุณที่เสียสละนะคะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
อืม อืม แรงตึงขนาดนี้ต้องกี่ขวด
ไม่เป็นไรเอาเสียดายเซต1-2อะแม่ใช่ใช่เลย
อะไรนะคะกี่ขวดดีคะหมอ
ตึงขนาดนี้ต้องกี่ขวดดีเนี่ย
ขอบคุณคุณแตงโม
ไม่พักเลยเหรอคะ
เอา มันคือการคลายเส้นเราไม่ได้กินให้เมา
โอลิมปิก ใครจะได้แชมป์ไม่รู้เลยค่ะ เจเจเงียบมากช่วงนี้อ๋อเจเจเขาทำสมาธิในการแข่งอยู่
ป้าค่ะ แต่ว่า เรากดเบียร์ไม่ได้ที่แบบ
ไปหาเจเจไปไม่ได้ค่ะเจเจปิดห้องล็อกนะคะ
ไวน์ มัน maximum for quality อะ
พี่ออนก็ปิดห้องล็อกค่ะ วันนี้พี่ปูเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะพี่ปูโอเคเล่นต่อได้ มาดามผอมมากเลยในทีวี
ใครสั่งของมาส่งแล้วนะคะพี่หน่องต้องลงไปเอาแล้วค่ะนี่ของพี่หน่องเลยนะคะ
พี่หน้าตอบหรือเปล่า
อะไรเดีย โอ๊ย
ดีใจมากแม่กิฟกดไลค์
ไม่มีตังค์ด้วยไม่ค่อยลงไปเอา
นี่ค่ะตังค์อยู่ที่หนูค่ะ
นู่นเลยให้น้องลงไปเอาให้หน่อยไอหมีไอหมีภูไอหมีภู
ไป โทรหามีภู
กูบอกกู หมีภูไม่ค่อยจะรับสายอยู่ห้องไก่เอ
พี่มานานหรือยัง สักพักแล้วค่ะ
เท่าไหร่ปอย
36.59 ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แนะนำแผ่นหอมติดแมสเหรอก็กินอะไรนะเมลอน
มันไม่กินเมลอน
มีกลิ่นเลมอน
ไม่ใช่ไม่ใช่เมลอนเอาใหม่เอาใหม่กลิ่นเมนทอน
กลิ่นมิ้นท์กลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นส้ม
มิ้นท์ลาเวนเดอร์ส้มแต่พี่ชอบมิ้นท์น้องชอบอะไร
หมีมาห้องไก่หมีทำอะไรคะอาบน้ำปะ
น้องชอบน้องชอบทุกอัน
หนูทำอะไรอยู่
ต่อไปแม่จะลงคลิปอะไร
หนูมาห้องกายภาพแป๊บนึงเร็วเดี๋ยวลงไปข้างล่างให้หน่อยเอาแมสมาด้วย
รอติดตามนะคะแม่ก็ยังนึกไม่ออกเลย
เดี๋ยวลงไปข้างล่างให้หน่อย
ลิมินีตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ
เอาแมสมาด้วยมาห้องกายภาพแป๊บนึง
ขอบคุณมากที่แม่มากดไลค์ใน Facebook
เอาแมสมาด้วย
แม่ทำกายภาพเจ็บไหมเจ็บมาก
100 ยูเนี้ยหมดแล้วนะคะ อยู่ที่พี่น้องหมดแล้ว
กลับไทยวันไหนคะแม่ 22
อะไร
100 ยูโรเนี้ยหมดแล้วค่ะ
จ้า วันนี้พี่ปู number one มากใช่พี่ปู
30 กว่านี่คือกี่ขวดอะ
number one มาก
อะไรบ้าง
นี่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ
อย่างละโล
30หัวเราะเลย
ไหน
การบ้านก็ต้องทำพี่กิฟก็ต้องดูน่ารักมาก
โคโรนาไวรัส
ไวรัสด้วย
แล้วก็อะไรอะ
สเตลล่าโคโรนาแล้วก็
ตึงมาก
โมเลสซี่ล่า
อยากได้กินปลาร้าไม่มี
ลอง
ไอ้
ขาว
จ้า
อะไรอะ
เบียร์ขาว
หนูชอบพี่ปลื้มจิตนี่พี่ปลื้มจิตก็อยู่
เบียร์ขาว เบียร์ขาว อร่อยพี่น้อง
อร่อย
ไม่ที่พี่กินลองเหมือนพี่กิน
อ๋อเลมอนนะคะ
แต่ไม่ใช่
แต่ไม่มีกลิ่นเลมอน
กินมะนาวใช่
กลิ่นส้มหอมมากแม่โอเคใช่
ค่ะ
มีเข้ามาเลย
มี36
ใจฟูกับคลิปแม่มาก
36.95
36.659ไม่ใช่เหรอคะ95
59หมีลงไปเอาเบียร์ให้
36.6
อยากให้แม่เจอพี่คิมแม่ก็อยากเจอแต่แม่ไม่เจอเลย
อันเนี้ย ได้ไป 40.6 46.6
วันนี้แม่ปูปังมากตีคมมากใช่
ให้เขาทอน10 ยูโร ทอน10ยูโร
หลับคาไลฟ์แม่ทุกวันน่ารักมาก
อันนี้มัน 36.6อ่ะ
อันนี้พี่ให้ไป46.6 10ยูโรโอเค
ถือไว้ไหมเดี๋ยว
เยอะไหม
หาคนไปช่วยหาคนไปช่วย
ขวดเล็กสาม
36ขวดเล็ก
ป๊าดผู้ใดกินอะไรกันนี่
เงินพี่น้อง
ไม่ได้เรื่อง
แม่ผมมากในไลฟ์เนี่ยเหรอแม่ไม่ได้ใช้แอปหน้าเรียวนะ
2 โหลกับ9ขวด2โหลกับ9
โบกมือทักทายทิพย์
33
อยู่กับใครบ้างอยู่กับพี่น้อง
อะไรนะ
อยู่กับนักกายภาพอีก2 คน
ใส่เบอร์ห้องไปแขกไว้นะ 502 เขาก็โทรหมด
วันนี้ทำไมถึงแพ้เพราะว่าไม่ชนะ
แม่จ๋า
กลับไทยเมื่อไหร่คะ22ค่ะ แม่เห็นเม้นหนูไม่เห็นค่ะ
เขาส่งข้อความมาเหรอปอยว่าถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาโทร
แม่สวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะ
เออมันไม่ส่งเมลแล้วค่ะล่าสุด
เขาโทรมาแล้วพูด ภาษาอิตาเลียน
เขา เขาใช้ reception เรา
อยากให้แข่งจบแล้วใส่บิกินี่เดี๋ยวแม่จะไปส่องคนอื่นให้แล้วกันนะแม่ใส่เองแม่อย่างอาย เข้าใจคำว่าอย่างอายไหม แพ้ไม่เป็นไรแม่สนุกก็พอขอบคุณค่ะ ลุ้นตามตบตามทำใจกันที่บ้านแตกไปแล้วเหมือนกัน พรุ่งนี้สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ลงคลิปน้องรันได้ไหมแม่อ๋อ ได้เดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวรอก่อนนะพรุ่งนี้ไม่ทันวันต่อไปแล้วกันน้องรันนะ ย้อนไปดูคลิปแม่ตั้งแต่อันแรกขอบคุณค่ะ ไลฟ์สดในสนามได้ไหมแม่จะไลฟ์ยังไงทุกคน แม่แข่งอยู่จะไลฟ์ยังไงคิดดีๆคิดดีๆ พี่ปูเจ็บไหมพี่ปูไม่เจ็บจ้าพรุ่งนี้เล่นแน่นอน
เอาไปเท้าเตียงนะ
โอเค อึ๊บเดี๋ยวแม่นอนคว่ำก่อน เขาสั่งให้คว่ำ อึ๊บ ในทีวีแม่ผอมมากเออทีวีมันเป็นระบบ อันนี้หรือเปล่าทำให้ดูผอมเหรอ แม่กินน้ำอัดลมทุกวันแม่ผอมได้ยังไงมีคนบอกเออก็จริง พี่หน่องสคริปต์ก่อนกับไทย ได้จัดไป พรุ่งนี้แม่จะหอบโอเค วันนี้แม่ไม่คึกเลยเออสงสัยแม่เหนื่อยจากการแข่งมาวันนี้แม่เสียดายแม่ก็เลย ดูไม่ค่อยคึกเนาะ ว่าไหมว่าไหม แม่ระวังคอเสื้อไม่เห็นหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเห็นก็จะทะลุไปเห็นปลายเท้าเลย มันไม่เห็นนมมันจะทะลุไปถึงปลายเท้าเลยทีเดียว มันไม่รับอ่อยเหรอ
TikTok ใช่ถ้าเสื้อเปิดอย่างเงี้ย
ใช่
วะ
จะร้อง
แล้วถ้าใส่บิกินี่เลยตั้งแต่แรกอะ
ถ้าเป็นบิกินี่อยู่ริมทะเลเขาไม่ว่าค่ะ
อ๋อ อย่าหยีตาให้ใส่แว่น ก็ไม่มีแว่นน่ะ อย่าหมดกำลังใจนะคะแม่ไม่หมดไม่หมด
โอ้ย
ลุ้นใจขาดมากขอบคุณค่ะ วันนี้ดุเดือดมาก เดี๋ยวน้องลานหึงค่ะแม่ แม่หัวเราะให้ฟังหน่อย
โอ้ยโอ้ย
รอเชียร์แม่พรุ่งนี้นะ ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้2 ทุ่มนะจ๊ะอย่าลืมมาดูมาเชียร์กัน ทุกคน2 ทุ่ม2 ทุ่ม2 ทุ่ม อีก2แมตช์สู้ตายสู้ตายเจอ แคนาดากับเจออิตาลีค่ะ แม่เรียกชื่อแนนนี่หน่อย พี่ปูหอบมากเตรียมถังออกซิเจนด้วยว่างั้น พรุ่งนี้ชนะ3เซตเลยนะคะขอบคุณค่ะกินโค้กยังกินไปแล้ว3กระป๋องแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ทุกคนเต็มที่มากขอบคุณค่ะ พี่ออนอยู่ไหนพี่ออนอยู่ห้องจ้า พี่หน่องดูจอมโจรรูแปงใช่ไหมว่างั้นมีคนถาม
พี่หน่อง
โอ้ยดิฉันปอนก่อน
เอาไว้ไหนอะคะ
10 ยูโรไม่ก็หนูแบกไป
วันนี้เก่งมากขอบคุณค่ะ
ปอยไว้นี่นะ เอา
หมีโดนโกง หมี
ไม่หมีอะไม่ได้บอกเขาว่าอันนั้นน่ะคือ40แน่เลยเขา
โดนโกง
ขอบคุณค่ะ
เลยทำงานคิดว่า
12 ติม แต่เขาก็นับอยู่นะคะ
ใช่
เขาก็นับแล้วเขาก็
เขานับนะคะ
ค่าส่งหรือเปล่าก่อน
ไม่ไม่
มันรวมแล้วค่ะนะพี่หวานอันนั้นมันรวมค่าส่ง
ไหนเขาแล้วถ้าบอกมาเท่าไหร่เขาทอนมา
ตอนนั้นหนูก็บอกว่า 10 ยูโรแล้วเขาก็อ๋อโอเค
1 เซน อ้าวโอเคแล้วไงแล้วก็ไม่ให้
ก็ให้ 12ติม
ก็ให้ติม
มีโดนก่อน
สรุปเราไปสามคนที่เราโดนโกง
10 ยูโร400เลยนะเว้ย
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไม่แล้วเขาไม่มีแบบอะไรในหน้าจอเหรอว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็นับเอาค่ะเขานับตาม เขานึกว่าเราให้
แล้วบอกเขาว่าไง
10 ยูโรก็ให้
หนูว่าเอาไปพูดต่อ
พูด10 ยูโร
เขานึกว่าให้ทิปหรือเปล่า
อ๋อเขานึกว่าหนูบอกว่าให้ติป10 ยูโรมั้ง
เออ เดี๋ยวพูดอีกแล้วไปยังไงพี่ไปเอาอาหาร
ปอย อ่าแช่ที่ไหนคะ
รู้ที่คน ก็แช่กระจายกระจายแช่เลยแช่ห้องพี่ด้วยแช่ห้อง
อันนี้ห้องกายภาพ
แช่แกเอาไปแช่ห้องแกด้วยดิ
แช่ห้อง
แช่
ค่ะมีใครเอาถังปะ มีใครมีน้ำแข็ง
เออ
แม่ดูผอมลงนะจริงเหรอดูจากไหนดูจากในแน่
ถังน้ำแข็ง
หรือว่า
พี่ออนบอกว่า
ดูจากในถ่ายทอดอะทุกคน
ไปเอาน้ำแข็งมาเลย
เออ แกไปไว้ห้องแกก็ได้
ขอบคุณตุ๊กตาหมีด้วยค่ะ
เออ เอ็นดู10 ยูโรอ๋อโอเคให้เหรอ
แม่หนูจะหลับแล้วอย่าเพิ่งหลับ แม่ผอมจากไหนจากเนี่ยเหรอจากที่ไลฟ์สดหรือจากในทีวี
แล้วเขาจะบอกมาเป็น
ว่า
วันนี้ทานอะไร
ต้องให้มันหนึ่งเซน
ใช่ใช่
วันนี้ทานอาหารไทยค่ะข้าวกะเพรา
ประมาณชั่วโมง
แม่แม่สุดยอดมากขอบคุณค่ะ ทีมไหนไปโอลิมปิกบ้างคะมี
มันไม่ใช่
อเมริกาบราซิล ญี่ปุ่น
เด็ก
ต้องบอกว่าเช
วันนั้น ให้เอาตังค์ไปให้พี่คนไหน ให้ค่าทำเขาด้วย ถามเขาว่าค่าทำมาเท่าไหร่ แล้วขอค่าของมัน98
ผอมลงพี่น่าจะผอมลงแต่ว่าไม่รู้
แล้วเขากำลังจะ
ว่าลงเท่าไหร่แต่พี่กินเยอะมากเลยนะสงสัยจะตอมใจขอบคุณคุณมิฟฟี่นะคะมาทุกวันเลยคุณมิฟฟี่ สั้นเหรอไม่อ่ะ
เออมันคงไม่รู้เรื่องมันคงไม่กำลังใจ
ค่ะเด็กน้อยอ่ะ
เออสงสัยใส่เหล็กดัดฟันหน้าเลยตอบ
เราต้องลงไปเองนะคะ
ใช่ใช่
พี่แตงมันมีรุ่นนี้ด้วยอ่ะ
หน้ายาวจังแม่
แพงด้วยรุ่นนะ
ใช่แม่เป็นคนหน้ายาว
ก็คือเขา
เดี๋ยวไปไหนต่อ
มาด้วยนะ
ก็
อะไรแพง
แข่งอีก 2แมตช์ค่ะ เห็น FIVB แกงแม่ยังแกงว่าอะไรแกงเรื่องน้องรันเหรอ
คลิปนี้ของพี่หน่องคนเดียว
พี่น้องอยู่ไหมคะ
บอกเลยติดไปติด
นี่ไงพี่น้องอยู่นี่ ทักทายค่ะสวัสดีค่ะพี่กลับไทยหรือยังยังจ้า
เขามาส่งเราบ่อยนะปิดก่อน
คนละคนค่ะเขาไม่เคยเป็นคนเดียวกันเลย
คน
แม่ดูในทวิตยังคนแท็กมาให้เต็มเลยค่ะทุกคน
ใช่ไหมคะพี่หน่อง
คนแท็กมาให้เต็มเลยเรื่องน้องรันเนี่ย
ติ๊บรวมติ๊บรวม เดี๋ยวติ๊บรวม
อยากไปโคกหนองนาเจเจเหรอ ทักหาเจเจเลยจ้ะ พี่ปูเป็นอะไรมากไหมไม่เป็นเป็นไม่เยอะค่ะพี่ปูโอเคแล้วนะตอนนี้ แม่ดูไม่สดใสเลยวันนี้ เออแม่ก็ว่าแม่ วันนี้ไม่ค่อยมีพลังงานเลย นอนหลับฝันดีนะคะใครที่จะนอน พี่น้องอยู่ข้างๆ ส่งพลังไปให้ขอบคุณนะคะ พี่เล่นทีมชาติปี2003เลยเหรอใช่ เบอร์ 3 เบอร์ 3ได้33แต้ม พี่มีเป็นไงบ้างโดนเบอร์ 3มีคนถาม